ดอกไม้ป่าที่ค่ะโหสวยมากเลยค่ะ แล้วอะไรรู้ไหมคะ นี่ขนาดเรายืนอยู่หน้าถนนนะคะ เรายังได้ยินเสียง น้ำไหลขึ้นมาดังยันถนนเลยนะคะ เนี่ย ดูดิคะสวยมากเลยค่ะ ดอกไม้ป่า แต่ไม้ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นโหดูดิคะ เนี่ยค่ะ สวยค่ะ เป็นไม้ป่านะคะ เป็นเถาวัลย์ เป็นต้นไม้ที่เขามันเป็นเถาวัลย์เป็นไม้ที่เขาไม่ต้องการค่ะเขาฟันทิ้ง แต่เพื่อนๆดูที่ค่ะโห ดอกสวยมากเลยค่ะ ดูดิ <laughs> ดู สวยจริงๆอะดอกไม้ป่าเนี่ย เป็นเถาวัลย์นะคะ เป็นเถาวัลย์ที่เขาฟันทิ้งแต่ดูดิคะดูเขาเกาะสิ โห สวยงามมากเลย ดอกเล็ก ๆนะคะ เออ น่าเอาไปปลูก เอาไปปลูกเลี้ยงใส่กระถางถ้าเป็นซุ้ม สวยนะคะเนี่ย เพราะเราเป็นคนชอบต้นไม้ค่ะ ดูดิคะ ดอกหอมด้วยค่ะ หอมอ่อน เป็นไม้สกุลไม้เลื้อย เป็นเถาวัลย์ นี่ค่ะ สวยอะ่ะ ดอกสวยมากเลยค่ะ หอมด้วย กลิ่นหอมอ่อนค่ะ ดูดิคะ แล้วก็เสียงน้ำไหลนะคะ ดังมาถึงหน้าถนนนะคะเนี่ย นี่เราอยู่หน้าถนนนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นทาง ที่เราวิ่งไปวิ่งมาทุกวันค่ะ เป็นเส้นทางที่เราต้อง ผ่านทุกวัน เนี่ยค่ะ แต่สวยมากอะ่ะ ดูดิคะ ดูความงามของเขาดิคะโห สวยจริงๆเลย ไม้ป่าเนี่ย ดอกไม้ป่านะคะเนี่ย แต่เป็นดอกไม้ป่าที่เขา ไม่ค่อยต้องการแล้วดูดิคะเนี่ย สวยจริงๆค่ะ สวยสวยสวย สวยมากเลย <laughs> เนี่ยพึ่งแต่ ให้ชม สวยจริงๆค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศเสียงน้ำไหลดังมากเลยนะคะเนี่ย ดูดิคะ เสียงน้ำไหลดังเลยค่ะ จาก ชายห้วยนะคะเนี่ย ดังน้ำ เสียงน้ำไหลดังมาถึงหน้าถนนเลยค่ะ เสียงดังมาก